วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี มีพระปรางวัดอรุณเป็นหมุดหมายลำดับต้นๆ และสถานที่สุดฮิตในหมู่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่นิยมใส่ชุดไทยเดินเที่ยวชมวัดอรุณ และถ่ายภาพเผยแพร่สู่สังคมออนไลน์ สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก วัดอรุณเดิมชื่อวัดมะกอก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้ง เพื่อเป็นอนุสรณ์การเสด็จย้ายราชธานีมายังฝั่งธนบุรีในยามเช้า สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้เป็นวัดประจำรัชกาลที่2 เพราะเคยเป็นที่ประทับครั้งทรงดำรงตำแหน่งวังหน้าในรัชกาลที่1 พระราชทานนามว่าวัดอรุณราชธาราม ก่อนเปลี่ยนเป็นวัดอรุณราชวราราม กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย